จุดเด่นนี้จะเป็นจุดเด่นของทั้งชามเลย วัตถุดิบของเราทุกตัวเราเลือกสรร เรื่องทำเลนี้สำคัญมาก คือถ้าอยู่ในย่านชุมชนคนเยอะเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณหนึ่งเดือนกว่าคืนทุนแน่นอน
สวัสดีครับออมสินสร้างสุขสร้างอาชีพ อี พี นี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาธุรกิจแฟรนไชส์ที่ทำง่ายขายง่ายวันนี้ห้ามพลาดนะครับวันนี้โยจะพาทุกคนนะครับมาพบกับสุดยอดแฟรนไชส์ครับเป็นแฟรนไชส์อาหารที่อยู่คู่กับคนไทยมาแล้วกว่าสองทศวรรษนะครับกับเมนูที่ขายดิบขายดีนะฮะเพราะว่าสามารถที่จะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ทุกเพศทุกวัยครับที่สำคัญลงทุนไม่มากขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากขายได้ทุกที่ทุกเวลาและก็กำไรดีด้วยนะครับวันนี้ผมจะพาไปพูดคุยกับเจ้าของกันครับ ครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณวันธัญวันเดชทวีเหมโรจน์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของแฟรนไชส์โจ๊กแต้จิ๋วสวัสดีครับคุณวันครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณวันนะถ้าพูดถึงโจ๊กแต้จิ๋วแล้วเนี่ยน้อยคนมากที่จะไม่รู้จักตอนนี้เปิดมากี่ปีแล้วฮะ
เปิดมาประมาณ ยี่สิบแปด ปีค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยคุณพ่อเป็นคนทำนะคะ คราวนี้ ก็มีคนสนใจมาติดต่อขอซื้อสูตรต่างๆ
ครับ
คราวนี้มันจะเป็นรูปแบบที่แบบชาวบ้าน
ครับ
แต่เนื่องจากว่าเราเริ่มเรียนรู้จากทางกระทรวงพาณิชย์ได้ให้คำแนะนำก็จัดในรูปแบบแฟรนไชส์เพื่อที่ให้สิ่งที่มีสิ่งที่บอกต่อเนี่ยเป็นระบบมากยิ่งขึ้น
อ๋อเอามาต่อยอด
ใช่ค่ะ ในการที่ทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาเนี่ย พี่ก็จะไม่ได้เน้นที่ว่าเราจะต้องมีสาขาจำนวนมากมาย เปิดมา ยี่สิบ กว่าปีแต่มี สองร้อย กว่าสาขาเอง เนื่องจากว่าเราไม่ได้เน้นจำนวนมาก แต่เราเน้นในเรื่องของคุณภาพ ก็คือจะเป็นลักษณะของความภูมิใจอย่างหนึ่งของพี่เองนะคะ
ครับ
ที่ว่าทำยังไงเราจะเพิ่มคุณค่าของผลิตผลทางการเกษตรของไทย
อืม
นะคะ ขณะเดียวกันเราก็ต่อยอดอาชีพให้กับคนในรากหญ้าต่างๆ ที่ต้องการอาชีพที่เป็นอาชีพสุจริต ความภูมิใจอย่างหนึ่งที่ว่าจะทำให้เขามีอาชีพค่ะ
คนที่ซื้อไปแล้วเขาต้องเรียนรู้กี่วันฮะ
ก็ของเราเนี่ยจะเป็นสูตรทางลัด เรียนรู้เป็นภายใน สองถึงสาม ชั่วโมงเองซึ่งทุกคนจะชอบมาก
อืม
โจ๊กแต้จิ๋วเป็นโจ๊กหมูธรรมดาเนี่ยนะคะ จะขายอยู่แค่ สามสิบ บาท ลูกค้าว้าว แต่ขณะเดียวกันคนขายก็ว้าวด้วย เพราะคนขายจะทุนอยู่ที่ สิบสอง บาท เพราะจะกำไรอย่างน้อยที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสโลแกนสำหรับคนขายนะคะ เป็นโจ๊กอร่อย ปรุงง่ายกำไรงาม
ในส่วนของวัตถุดิบโจ๊กแต้จิ๋วมีจุดเด่นยังไงบ้างครับ
จุดเด่นนี้จะเป็นจุดเด่นของทั้งชามเลยนะคะเพราะว่าวัตถุดิบของเราทุกตัวเราเลือกสรร
อืม
เราจะไม่ยอมปล่อยผ่านให้ออกไปง่ายๆ โดยที่ไม่ได้เลือกสรรแค่ตัวข้าวเนี่ย
ครับ
เราจะต้องเลือกจากข้าวหอมมะลิอย่างดี
อืม
ที่เราจะต้องคุมสต็อกเอาไว้เลย คัดเกรดไว้โดยเฉพาะเลยนะคะไม่ใช่ข้าวทั่วไปแล้วก็ตัวซุปเนี่ยเราตุ๋นเป็นสิบชั่วโมง
ครับ อืม
เพื่อที่จะให้ได้ซุปที่อร่อย เมื่อเอาข้าวที่อร่อยข้าวพันธุ์ดีของไทยเราเนี่ยมาตุ๋นในซุปที่ดีนะคะ
อืม
ก็เลยออกมาเป็นโจ๊กที่มีความกลมกล่อม
พอพูดมาแล้วเนี่ยโหก็อยากชิมแล้วให้พี่วันแนะนำหน่อยเมนูที่อยู่หน้าผมนี่คืออะไรฮะ
อันนี้เป็น เมนูยอดฮิตเลย โจ๊กหมูไข่ออนเซ็นข้าวที่หอมอร่อยในตุ๋นในน้ำซุปหมูนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ท็อปปิ้งจัดเต็มขนาดนี้
อืม
สำคัญคือไข่ลวกไข่ออนเซ็นเนี่ยพอเหมาะพอดี
อันนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
อันนี้อยู่ที่ สามสิบห้า บาทค่ะ
สามสิบห้าบาทแล้วถ้าเพิ่มไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าด้วยเหรอฮะ
ค่ะ บางคนอยากจะได้ high protein diet ก็สามไข่สามอย่างเลยนะคะ
อืม
เป็นไข่ลวก ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้าได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมต้องขอชิมหน่อยแล้ว
ได้เลยค่ะ
อืม อร่อยมากครับ เมื่อกี้ผมชิมเรียบร้อยแล้วพี่วันขอมาดูเคล็ดลับความอร่อยหน่อยหลังบ้าน
ได้ค่ะ
นะครับอันนี้คือโจ๊กเราใช้เวลาทำนานไหมฮะ
ตัวนี้เป็นโจ๊กแต้จิ๋วแต่ว่าของเราใส่เคล็ดลับลงไป เพราะว่าสามารถปรุงหม้อใหญ่ๆแน่นๆได้ในเวลาแค่สิบนาทีค่ะ
สิบนาทีปกติต้องใช้เวลา
ใช่ค่ะ สามชั่วโมง
สามชั่วโมง
ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูโจ๊กก่อนเลยว่าโจ๊กของเราเป็นยังไงตัวข้าวเนี่ยจะเนียนนุ่มเราจะตุ๋นไว้ในน้ำซุปแล้วค่ะ
หอมมากเลย ครับ
มันง่ายมากแล้วก็คนขายเนี่ยจะสามารถทำเงินได้วันละเป็นหมื่นในเวลาแค่
อืม
สองสามชั่วโมง
ครับ
ก็ทำได้ขอให้ลูกค้ามาแล้วเราทำให้ดีนะคะ
อ๋อ
ก็ขายได้
อืม
นี่จะเป็นท็อปปิ้งเฉพาะเลยค่ะ
ครับ
ปาท่องโก๋ตัวจิ๋วที่สุดในโลกนะคะ
อืม
แล้วก็อันนี้เป็น
โห
แป้งกรอบแต่ว่าเราเรียกเขาว่าทองกรอบเพราะว่าเขาทำให้เรามีทองค่ะ
อืม ทีนี้ผมได้ฟังคุณวันเล่าให้ฟังแล้วแล้วก็ได้ชิมแล้วอยากลงทุนรูปแบบการลงทุนของโจ๊กแต้จิ๋วมีกี่รูปแบบฮะ
ในราคามาตรฐานเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท จะมีอุปกรณ์ให้ครบชุด และถึงวันเปิดร้านทีมงานเดินทางไปส่งอุปกรณ์และไปสอนสูตรให้ที่ร้านเลย คือไม่ต้องเดินทางมาหาให้ลำบากนะคะ
อ๋อ อืมอืมอืมแล้วได้วัตถุดิบด้วยไหมฮะสำหรับราคามาตรฐาน
วัตถุดิบแล้วแต่กำหนดงบประมาณมาค่ะอย่างเช่นบางคนบอกว่าอยากได้วัตถุดิบสัก
ครับ
สามพัน เพราะว่าเพิ่งเริ่ม แต่บางคนบอกมั่นใจมากเลยขอ หกพัน หรือ หมื่นหนึ่งได้ไหม เดี๋ยวขายดีแล้วเดี๋ยวจะพลาดโอกาสสำคัญไปก็แล้วแต่กำหนดงบประมาณมาได้ค่ะ
อืมอืม ครับทางทีมงานเองมีการแนะนำเรื่องทำเลสถานที่ตั้งร้านด้วยไหมฮะ
เรื่องทำเลนี้สำคัญมาก จะคุยกันก่อนว่ามีทำเลแล้วหรือยัง ทำเลเป็นลักษณะไหน คือถ้าอยู่ในย่านชุมชนคนเยอะเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณหนึ่งเดือนกว่าคืนทุนแน่นอน คืนทุนไวมาก ในส่วนของทำเลหลายๆที่เนี่ย อย่างเช่น ถ้าเป็นทำเลแบบเกรด เอ เลยนะ จะเป็นทำเลโรงพยาบาล หน่วยงานราชการ สถานห้างร้านอะไรต่างๆ หรือว่าถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ย จะเป็นแหล่งอาหารในย่านกลางคืน
นะฮะถ้าคุณเลือกทำเลดีนะครับวางแผนก่อนเปิดร้านก็หนึ่งเดือนคืนทุนแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
อยากให้คุณวันแนะนำนิดนึงสำหรับคนที่สนใจอยากจะลงทุน เขาจะเริ่มต้นทำธุรกิจยังไงดีครับ
คือเราต้องตั้งใจมั่นก่อนว่าโอเคเราจะทำธุรกิจนี้แล้วนะเราจะเดินต่อในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตามเหอะอยากจะบอกว่าให้เราค้นหาในส่วนพิเศษของเราก่อน
ครับ
อย่างคุณจะขายโจ๊กโจ๊กของคุณมีความพิเศษไหมหรือแค่ทำสุกออกมาขาย
อ่า
คืออันนี้เป็นจุดสำคัญว่าอย่าไปดูถูกผู้บริโภค
ครับ อืมอืม
คือของเราต้องอร่อยเป็นพิเศษ
อร่อยของเราแล้วอาจจะไม่อร่อยผู้บริโภคก็ได้
ใช่ค่ะ ในการที่ซื้อแฟรนไชส์ไปเนี่ยก็คือความ ทางลัดทางหนึ่งที่ว่าทำให้เดินได้ง่ายขึ้นก็คือเพราะว่าทางแฟรนไชส์จะเลือกแล้วแหละว่าของเนี่ยดีของนี้ทำง่ายของนี้อร่อยแน่ๆเนี่ยค่ะก็คือจะทำให้เป็นสูตรสำเร็จที่ทำให้เราคงทนอยู่ขายได้นาน
อืม อ๋อนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่วันมากๆนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
การเริ่มต้นทำธุรกิจในปัจจุบันไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เพราะว่าหลายแฟรนไชส์นั้นได้มีการลองผิดลองถูกจนได้สูตรความสำเร็จมาให้เราได้เลือกมากมายนะครับ แต่ถ้าหากเราไม่เริ่มต้นทำธุรกิจก็ยากที่จะประสบความสำเร็จนะครับสำหรับวันนี้ใครที่สนใจอยากจะลงทุนแฟรนไชส์โจ๊กแต้จิ๋วหรือแฟรนไชส์อื่นๆนะครับ เรามีสิทธิพิเศษมาฝากเช่นเคย เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code หรือลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ที่เราขึ้นให้อยู่ณขณะนี้นะครับ คุณก็จะเข้าถึงโอกาสดีๆในการเริ่มต้นทำธุรกิจ และก็เข้าถึงแหล่งเงินทุนกับธนาคารออมสินครับ
สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ เป็นสินเชื่อสำหรับผู้เริ่มประกอบอาชีพ ผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ขับขี่รถสาธารณะ ผู้ประกอบการขนาดเล็ก และธุรกิจแฟรนไชส์ โดยธุรกิจแฟรนไชส์ให้วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาท โดยไม่ต้องมีหลักประกัน ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ ที่เว็บไซต์ธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สอบถามเพิ่มเติมที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ จี เอส บี Contact Center โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
สำหรับใครที่มี plan จะเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับ สามารถที่จะติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศได้เลยนะฮะ ส่วน อี พี หน้าผมจะนำธุรกิจแฟรนไชส์อะไรมาฝากนั้นห้ามพลาดนะครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม